สวัสดีครับ ผมเรียวนะครับ วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟ Secret กัน ส่วนนี้เพื่อนของผมชื่อคุณลาโซนะครับ
เออเออเออครับครับ
โอเค เราจะพาชม spawn นะครับ นี่ก็ห้องเอาขวด EXP ครับ เอานี้ก็คุกกี้
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นก็แอปเปิล
แอปเปิล
มา นี่คือ ทางไป spawn นะครับ ลงมาข้างล่าง เซิร์ฟนี้ก็ 1.4.5 นะครับ คนเยอะมากเซิร์ฟนี้
ถึงกันแหลกเลยทีเดียวครับ
<laughs> คนเต็มเลยทีเดียว นี่ก็พวกเอาของนะครับ นี่ก็ spawn นี่ฟิฟฟิตาฟิงนะครับ อลังการสุดๆ นี่ถังขยะ อันนี้ห้องเก็บเวลครับ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง
อุ๊ย
คุณไบร์ทคุณอยู่ไหน
ผมอยู่นี่ครับ
อันนี้ห้อง ปั๊มเวล เก็บ monster อันนี้ก็เป็น night vision นะครับ ขวดยา night vision ก็อยู่อันนี้ ดาบก็อยู่อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราพาไปชม warp zone กันดีกว่า
อ้าว
ครับ warp zone ของเซิร์ฟนี้ก็ warp เยอะนะครับ มีที่ warp เยอะแยะเลย ก็เลือกกันให้วุ่นเลย <laughs> แต่อยู่ชั้น2 ตัวนี้
วาร์ปให้ว่อนเลยฮะ
<laughs> นี่ก็เป็น protect นะครับของเซิร์ฟนี้ ก็มี 5,000 10,000 อันนี้ก็50ทูนะครับ ต้องติดต่อแอดมิน นี่ก็ shop อยู่นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านของผมเนี่ย บ้านผมสร้างไว้ที่ free zone นี่ มาไบแบบ เอามาวะวะ
ผมรัดนะครับผมรัดเอาเลยฮะ
เดี๋ยวจะไปเจอเขาที่บ้านนะครับ โอเค ทางบ้านผมก็ อยู่ตรงเนี้ย เซิร์ฟนี้ก็ คน แทบจะเต็มตลอดเวลานะครับ ก็อยากให้มาเล่นเงินเยอะๆกว่านี้ <laughs> แอดมินจะได้ขยายเซิร์ฟให้มัน ดูดี
มันดีกว่านี้ฮะ
<laughs> นี่ครับบ้านผม เพิ่งสร้างเมื่อกี้ <laughs> สร้างเมื่อกี้เลยสดๆ นี่ อันนี้ก็ทางลงไปเหมืองนะครับ ผมเพิ่งทำเมื่อกี้ โอเค ถ้าคุณไปไหนจะมาเจอที่บ้านไง อยู่ไหนอะ
ไม่ตีครับผมไม่ตีคนนะเขามาเกรียนว่า
โอ้ย อ๋อ ไททานิก <laughs>
ว้าว
เฮ้ยธนูปักหลัง โอเค โอ้ย ตกน้ำ โอเคครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ มาเล่นกันเยอะๆนะ
บาย
1.4.5 นะครับผม โอเค บ๊ายบาย